วันนี้ผมจะมาแนะนำสายของรถ HONDA Jazz นะครับ ตัวเก่านะครับ ส่วนมากจะโดนตัดสายมาแล้วนะครับ อยากจะแนะนำสีไฟและก็สายลำโพงให้นะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ ไฟตรงก่อนนะครับ ไฟตรงเนี่ยจะเป็นขาวขีดแดงนะครับ เส้นนี้นะครับ ขาวขีดแดงคือเส้นนี้นะครับ คือไฟตรง แล้วก็ถ้าเป็นไฟ AC จะเป็นสีเหลืองขีดแดงเส้นนี้ครับ ไฟหรี่จะเป็นสีแดงดำนะครับ ไฟหรี่คือแดงดำครับ นี่คือชุดไฟนะครับ สายกาวจะเป็นสีดำเส้นนี้นะครับ เริ่มจากลำโพงนะครับ ฝั่งซ้ายมือประตูหน้านะครับ ประตูหน้าจะเป็น คู่นี้นะครับ จะเป็นสีเขียวแก่ขีดดำแล้วก็เขียวอ่อนนะครับ เขียวแก่ขีดดำนี่จะเป็นบวกนะครับ สีเขียวอ่อนเนี่ยจะเป็น ลบครับ แล้ว ฝั่งคนขับนะครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเขียวเหลืองบวกนะครับ เทาแดงลบนะครับ แล้วก็เริ่มจากไอ ประตูหลัง ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ ฟ้าขาวกับฟ้าดำนะครับ ฟ้าขาวบวก ฟ้าดำลบนะครับ แล้วก็มาด้วย ฝั่งหัวมือประตูหลังนะครับ ประตูหลังเป็นลำโพงคู่หลังนะครับ ชมพูบวกครับ น้ำเงินขีดเหลืองลบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว สวัสดีครับ